ที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปประกายเนื้อ ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ภาคเช้าสาธุชนได้ร่วมกันอาราธนาศีล และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก และได้ประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งผู้อัญเชิญพานพุ่มเทียนแพ คือกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต และกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ ผู้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่ทองคำ คือกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึมโตะ กัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ กัลยาณมิตรวสิดา กาดธัญกร และกัลยาณมิตรวิวันเวสกุล พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนีเป็นทำนองสรพัญญะ ต่อด้วยพิธีถวายปัจจัยไทยธรรม และปัจจัยปิดกองกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งประกอบพิธีบุพเปตพลี ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสุดารัตน์โคสุดะ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่สาธุชนจะได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระอาจารย์ก็ได้กล่าวสมโมทนียกถา ซึ่งกิจกรรมงานบุญในวันนี้นำมาซึ่งความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกหลานหลวงปู่ได้เดินทางมาเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับพระผู้ปราบมารกันค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีนะคะ ที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ